วิชาการทิกเสนอเรื่องการจัดตารางสอน สวัสดีค่ะตองนะคะ วันนี้ตองมีทริคเกี่ยวกับการจัดตารางสอนมาแนะนำค่ะ อาจารย์เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะในหน้าจัดตารางสอน เมื่ออาจารย์ต้องการจัดตารางสอนให้กับนักเรียนหรือนักศึกษาเรียนรวมกัน วิชาเดียวกัน อาจารย์ผู้สอนคนเดียวกัน จะเรียนรวมกันในคาบเดียวกันหรือในห้องเรียนเดียวกัน โดยบันทึกโปรไฟล์ตารางสอนไปแล้ว และจะมาคลิกเลือกคาบเรียนในตารางสอน แต่ระบบไม่ขึ้นช่องสี่เหลี่ยมให้คลิกเลือกคาบเรียนได้ เจอปัญหาแบบนี้จะแก้ไขอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มต้นเปิดมาที่หน้าระบบค่ะ เช่นเคยค่ะ ปีการศึกษาขวามือบน ต้องเป็นปีการศึกษาปัจจุบัน ภาคเรียนที่ต้องการจัดตารางสอนให้ถูกต้องนะคะ คลิกตารางเรียนและเลื่อนลงมาในส่วนของการตั้งค่า คลิกจัดตารางสอนค่ะ เลือกระดับการศึกษา สาขา หลักสูตร ระดับชั้น รายวิชาที่ต้องการจัดตารางสอนค่ะ คลิปนี้ตองจะเลือกจัดตารางสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวิชานี้จะเรียนรวมกันทั้งหมด 3 ห้อง อาจารย์ผู้สอนคนเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มจัดในห้องที่ 1 กันก่อนนะคะ คลิกที่ไอคอนบวก เลือกอาจารย์ผู้สอน พื้นที่เรียน ห้อง ประเภท หมวดตารางเรียน จากนั้นคลิกบันทึกค่ะสำหรับอาจารย์ท่านใดที่ต้องการทราบวิธีการจัดตารางสอนแบบละเอียดเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่คลิปที่ตองแปะนี้ได้เลยนะคะ ตองจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ติ๊กเลือกคาบเรียนและกดบันทึกค่ะ เท่านี้เราก็สร้างตารางสอนสำหรับนักเรียนห้อง 1 เรียบร้อยแล้ว จากนั้นมาเริ่มจัดในห้อง 2 กันต่อค่ะ คลิกที่ลูกศรย้อนกลับ คลิกที่ไอคอนบวก เลือกอาจารย์ผู้สอน พื้นที่เรียน ห้อง ประเภท หมวดตารางเรียน จากนั้นคลิกบันทึกค่ะ หน้าระบบจะแสดงตารางให้ติ๊กเลือกคาบเรียนเช่นเดิมค่ะ ซึ่งในรายวิชานี้เราต้องการเรียนรวมกับห้อง 1 คือคาบเรียนเดียวกันอาจารย์คนเดียวกัน แต่สังเกตว่าหน้าระบบไม่สามารถให้เราเลือกซ้ำในคาบเรียนที่ถูกเลือกไว้แล้วได้ ให้อาจารย์สังเกตที่ตรงคำว่าตรวจสอบคาบเรียนค่ะ ตรงนี้เมื่อถูกติ๊กถูกไว้ จะจำกัดการลงตารางที่ทับซ้อนกันค่ะ หากอาจารย์ต้องการให้มีการเรียนการสอนร่วมกัน เพียงติ๊กที่เครื่องหมายถูกออก และกดบันทึก1ครั้งค่ะ เท่านี้เราก็สามารถเลือกคาบเรียนให้กับนักเรียนห้อง 2 ได้แล้วค่ะ กดบันทึก คลิกที่ลูกศรย้อนกลับ และสำหรับห้อง 3 ก็ทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับการจัดตารางสอนกรณีเรียนรวมกัน หรือมีการเรียนการสอนคาบเดียวกัน ผู้สอนคนเดียวกัน เท่านี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครั้งหน้าตองจะมาแนะนำทริคดีๆอะไรในหน้าระบบ SISA มาฝากอีกนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart กันไว้นะคะ หรือหากท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเราได้ที่หน้าข้อมูลในหน้าถัดไปได้เลยค่ะ